อู่ทองเนี่ย
ยังไม่ได้
มึงว่าปืนมาที่กูจะให้ ไปมาวิ่งไปเอามาเลย
ผมยังไม่ได้เลย
ไปดิวิ่งไปเอามา
ตีตีมาตีมา
ผมไม่ไปแล้วผมถามเฉย
อ้าว เห็นกูอยู่ ถ้ามันยิงดังแล้วกูไม่กลับวัดหรอก
พ่ออยู่นี่เลยนะ
ห้ามด่าแม่ห้ามให้ควยนะ
พ่อไม่เห็นผมสักทีเลย
พ่อครับลูกศิษย์โชเฟอร์พ่อโชเฟอร์
ครบเนาะ
ก็ได้ไปแล้วอ่ะ
ยัง
เฮ้ย
เขาจำได้ว่าสิ่งสิ่งได้แล้วไงจำได้
ยิงหรือยังยิงหรือ
สิ่งได้แล้วพ่อหลวงพ่ออู่ทองยังยัง
กูมาเนี่ยกูไม่ได้มาแจกพระนะเนี่ย ได้แล้วใช่ไหม ดีเยี่ยมเลย
อยากได้สิ่งนี้เลยตะขับมันก็ ไม่ได้หรอกครับไอ้
แต่ห้ามด่าแม่ห้ามให้คุยนะ เฮ้ยลูกปืนมาเป็นหาผลก็ไม่ต้องกลัว ไม่มา ไม่มาแพ่งเผาเผาแผ่วเราหรอก ที่ให้เนี่ยเนี่ยเนี่ย พ่ออู่ทองเนี่ยเนี่ยเนี่ย นานจัดแล้ว